เอ่อ สำบายดี อ่า พี่น้องป้องปายเนาะ เห็นพี่น้องหลายคนเว้าถึงเรื่องงานศพ ประเพณีทาง ทางบ้านเฮาเนาะ ประเพณีลาวนั่นน่ะ อยู่ทางอีสานเนี่ยนะ ผมว่ามันก็เกินไปอยู่ดอก ผมว่า อ่า ผู้ใดที่จัดงานศพสิรู้ดีเนาะ ผมนี่ โอ้ จัดงานศพมาหลายงานศพ อ่า ทั้งงานศพของแม่ ของย่า ของแม่ใหญ่ ของป้า ของลุง พ้อมาเบิดนะ มันเบิดหลายพี่น้อง งานศพแต่ละงานนี่ มันต่างกันเดะ ต่างกันกับงานศพของคนไทยในภาคกลางเนาะ เพิ่นไปจัดอยู่วัดนี่ ประหยัดประหยัดนะ บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหลาย เหล้ายาปลาปิ้งก็บ่มี ไปจัดอยู่วัดนะ รู้สึกว่า เอ่อ ผมว่าบางคนก็สิว่าเป็นการตระหนี่ขี้เหนียว แต่ผมว่ามันก็ดีอย่างเลยพี่น้อง อ่า มัน มัน มันเฮ็ดให้คนเป็นนี่นะ บ่ได้มีภาระรับใช้หนี้สินแหม บ่บ้านเฮานี่ โอ้ ตายแต่ละเทื่อนี่ คันบ่มีเงินเก็บ หรือว่าคันบ่มีเงิน อ่า ประกันชีวิต เงินออมอันนั้นอันนี้นี่ บ่พอพี่น้อง อ่า แต่ก่อนแม่ผมตายนี่ โธ่ เบิดสองสามแสน อ่า ที่ใช้จัดงานศพนั่นน่ะ เบิดกับอิหยังว่าติพี่น้อง เบิดกับอยู่อาหารการกินนี่ บ้านเฮานี่จักเป็นหยัง เวลาตายขึ้นมานี่ บ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ไปกินอยู่งานศพ ไปกินอยู่เรือนศพ ข้าวน้ำซ้ำปลา ข้าวก็ยังบ่หุงบ่นึ่งซ้ำนะ ไปกินอยู่งานศพ มันก็เบิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ คันเว้าจั่งซั้นก็ว่าเฮาขี้ถี่ขี้หยังไปพู้นน่ะ มันเป็นประเพณีเนาะ เขาเฮ็ดกันมาแต่ใดล่ะ ก็เข้าใจอยู่ดอกเป็นประเพณีพี่น้อง แต่ว่าอันใดที่ดีนี่เราก็ควรรักษา อันใดที่บ่ดีเราก็ควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่ามันสิสร้างภาระให้แก่คนเป็นน่ะ คนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ว่าแต่ว่าว่ามีเงินจากประกันชีวิต มีเงินจากฌาปนกิจ ผมว่าให้เขาให้เก็บไว้ให้คนเป็น ได้ใช้จ่าย ได้ให้ อ่า เป็นค่าส่งลูกหลานเล่าเรียนนี่ ผมว่ายังดีกว่าเอามาถลุงเล่นกับงานศพ บางคนนี่ฆ่างัวโตสองโต ฆ่าหมูสองสามโต โอ้ บ่ต้องเว้าว่าหมูหมาเป็ดกาไก่ปูปลาตายอีกเท่าใด จักมันเป็นงานบุญจั่งใด อ่า วิธี บางเทื่อ บางเทื่อผมแนมแล้วจักมันเป็นงานบุญหม้องใดนะ บ้านเฮาน่ะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็กินแบบล้างผลาญแหมพี่น้อง อ่า เหล้ายาปลาปิ้งก็หลายบัดเทื่อนี้ เออ บ่ บ่ให้กินก็ว่า แม่นบ่ ว่าตระหนี่ขี้เหนียวเว้าพื้นกันแล้วว่าบ้านนั้นบ้านนี้ อันนี้ อันนี้ผมก็ ผมก็เห็นดีนำอยู่ว่า อันใดที่มันควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้มันก็ควรปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายเกินไปมันก็บ่ดีนะ กินแต่สมมาพาควร อ่า บ่อยากให้ห่อแหมพี่น้อง อ่า ไปกินแต่อิ่มปากเจ้าของนี่ ผมบ่อยากให้มีการห่อเลย เพราะว่าห่อนี่ โอเคล่ะ บางคนว่ามันเป็นงานบุญงานทาน ทาน ทานให้เพิ่นไปนี่ คนตายสิได้บุญ โอ้ บ่รู้คือกันว่าพี่น้องได้บุญบ่ แต่ว่าคนห่อก็ห่อคักห่อแหน่ เออ บางเทื่องานบุญแล้วไปเบิ่ง เอ่อ อยู่ตู้เย็นเพิ่นแหน่ มีฮอดซี้น มีฮอดของกิน มะลักปักแป๊กผักก็มี ซ้ำบ่หนำเครื่องปอกเครื่องปรุงก็ยังเอา อีหลีเดะพี่น้อง เอาไปเบิดซุอย่างน่ะ งานศพแล้วยังอยู่กินได้อีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะบางคนน่ะ ห่อปานนั้น ห่อจนเจ้าภาพทุกข์น่ะ อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าอันใดที่มัน มันควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โอเคล่ะผมก็เห็นดีนำอยู่ว่ามันก็ควรมีงานมีการแบบนี้อยู่ดอก ญาติพี่น้องมาทั้งกวงทั้งไกล ได้กินข้าวน้ำซ้ำปลา แต่ว่าบ่ให้มัน บ่อยากให้มันเกินไปแหมพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าอิหยังก็สิมาพึ่งแต่อยู่งานศพนี่ อีกอย่างหนึ่งเนาะ เรื่องซองนี่ โธ่ จัดงานศพนี่ก็เปลืองกับพระอยู่เดะพี่น้อง พระนี่จักอิหยังก็ใส่ซองไปเบิด อืม มาเทศน์สามธรรมงธรรมาสน์เวลา อ่า งานอันนี้ก็ยังมีค่าตัว มีขั้นต่ำต้องใส่องค์ละสองพัน องค์ละสามพัน เฮ็ดหยังก็ใส่ซอง สวดอันนั้นนิดนิดหน่อยหน่อยก็ใส่ซอง เก็บกระดูกก็ใส่ซอง เอากระดูกไปใส่ธาตุก็ใส่ซอง อ่า พอใส่ซองแล้วก็ต้องมี อ่า <coughs> มีสังฆทอกสังฆทานให้พร้อม มีอิหยังหลายหลายอย่าง มันเปลืองแหมพี่น้องเนาะ ผมว่าเปลืองเปลืองงานศพนี่ เปลืองกับโยม เปลืองกับพระกับเจ้า อันนี้ก็ต้องมาเปลืองกับงานกุศลอีก ต้องบริจาคให้องค์กรนั่นองค์กรนี่ สมาคมนั่นสมาคมนี่ โรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่ จักผู้ใดเป็นคนต้นคิดนะ บ้านเราน่ะมันเฮ็ดงานศพเอาหน้าล่ะพี่น้อง เอาหน้าแบบว่าต้องเอาหน้าใหญ่นะ แต่ว่ามันบ่คิดถึงผู้ที่เขาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มีมันก็บ่ค่อยมีปัญหา ผู้เขามีเงินถุงเงินถัง แต่ว่าผู้บ่มีนี่ที่ตายมานี่โธ่ มันต้องได้หาหยิบหายืม มันต้องได้ไปเอาของเพิ่นมาก่อน เวลางานแล้วจั่งเอาไปเคลียร์กันนะ มันบ่พอพี่น้อง มันได้เป็นหนี้เป็นสินนะ ผมว่าบ้านเรานี่ โอ้ย กินกันคักโพดพี่น้อง อืม กินกันล้างผลาญ จักมันแม่นงานบุญบ่ดอก อืม งานบุญแทนที่ว่า อ่า สิช่วยกันนะ อันใดช่วยครอบครัวใดเขาบ่ค่อยมีก็ช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยเอาข้าวน้ำซ้ำปลาเอาอาหารการกินไปฮอมกันจั่งซี้น่ะ มันก็บ่แม่นเนาะ ไปหุ้มกินกัน อืม จริงผมก็บ่ได้ว่าผมตระหนี่ขี้เหนียวปานนั้นดอก แต่ผมเห็นใจ เอ่อ คนที่เขาบ่มีแหมพี่น้อง คนที่เขาบ่ค่อยมีนะ อ่า ถึงแม้ว่าเขาสิได้เงินจากฌาปนกิจ จาก ธกส อ่า จากประกันชีวิตเนี่ย ผมก็อยากให้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานไว้ศึกษาได้เล่าเรียนต่อ มันมีประโยชน์หลายกว่าเนาะ บางคนว่า โอ้ ได้สองสามแสน จัดงานก็จัดให้เพิ่นโลด เพิ่นสิได้ เอ่อ ได้บุญว่าซั้นเนาะ จัดให้คนตายนี่มันบ่แม่นพี่น้อง ผู้ใดเป็นคนเสียก็มีแต่ลูกหลานเสียไป บ่คิดแต่ว่าเขาเสียไปก่อนหน้านี้เขาเสียไปเบิดเท่าใด แล้วได้มาสองสามแสนนั่น ก็สิหุ้มกินเขาจนว่าเบิด โอ้ บ้านเฮานี่อันใดควรเปลี่ยนแปลงก็ควรเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง อ่า อยู่ภาคกลางเขาเจ้าจัดแบบเรียบง่าย เอ่อ บ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอ่อ บ่ได้ไปหุ้มกินกันนะ มีแต่ญาติพี่น้อง เป็นงานช่วยเหลือกัน เห็นอกเห็นใจกันเนาะ งานศพนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นว่างานที่ว่าต้องไปหุ้มกิน ต้องไปอิหยังก็ต้องไปอาศัยเขา ตายมานี่ โอ้ย อืม มันเปลืองเนาะพี่น้องเนาะ เว้ามานี่ก็เห็นหลายคนเว้ามา อ่า เห็นหลายคนเว้าอยู่ดอกพี่น้อง ผมก็เลยเว้าตื่มแหน่ว่า ผมก็เห็นดีนำอยู่ว่า คันสิมีการ อ่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องบุญเรื่องงานหมู่นี้นะเนาะพี่น้องเนาะ ให้มัน บ่ให้มันสิ้นเปลืองหลายแหม <coughs> เหล้ายาปลาปิ้งก็ให้เพลาๆลงแหน่ อืม การห่อการหยังนี่ก็ให้มันน้อยลง ให้กินกัน ม่วนนำกันจั่งซี้นะ ม่วนนำกันกินนำกัน เออ บ่อยากให้ไปหุ้มกินกันแหม อ่า ไปฮอมกันกินจั่งซี้นะ ช่วยเหลือกัน โอเคล่ะบ้านเรานี่มัน เว้าถึงช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันดีพี่น้อง งานการ อ่า บ้านใดนี่ไปช่วยกันดีดี แต่ก็ช่วยกินช่วยห่อนำอีกพู้นน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าภาพนี่ โอ้ย หนักอยู่ กับเรื่องหมู่นี้นะ เรื่องงานศพ งานบุญงานทานนี่นะ บ้านเราน่ะ มันเกินไปอยู่ผมว่า มันลำบากผู้ ผู้เขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ